ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับที่เกริ่นเอาไว้ช่วงต้นรายการนะบอกว่าเข้าสู่วิกฤตหอยลายขาดแคลน
ค่ะ
คือขาดแคลนจริงๆฮะเพราะว่าปริมาณที่จับได้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยลงอย่างชัดเจนนะฮะวันนี้เขาก็เลยมีกิจกรรมครับที่จังหวัดตราดนะฮะชื่อว่าคืนหอยลายสู่ทะเลตราดสนองแนวพระราชดำรินะครับก็เป็นกิจกรรมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับโดยเขามีการมอบลูกหอยลายขนาด ประมาณครึ่งเซนจนถึงหนึ่งเซนหนึ่งล้านตัวครับให้กับตัวแทนชุมชนอ่าวใหญ่ แล้วก็มีการปล่อยพันธุ์กุ้งแชบ๊วยอีกแปดล้านตัวถวายเป็นพระราชกุศลสนองแนวพระราชดำริของการจัดการทรัพยากรประมงอย่างยั่งยืนนะครับไปปล่อยกันที่บริเวณหาดช่องช้างตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราดครับ คุณดรวางรินธนาสมหวังผู้ทรงคุณวุฒิกรมประมงบอกว่าคือเมื่อก่อนเนี้ยเรา จับหอยลายได้เยอะนะฮะแล้วก็เป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นๆด้วยแต่ว่าพอมันจับได้เยอะมากขึ้นราคามันดีขึ้นคนก็หันมาจับกันมากฮะพอจับกันมากก็เกิดการแข่งขันปริมาณลูกหอยลายมันก็เลยขาดแคลนปริมาณหอยลายที่จับได้ก็ลดลงด้วยนะฮะเขาก็เลยมีแนวคิดก็คือจะมีการเพาะพันธุ์หอยลาย ที่เลี้ยงเองประกอบไปกับการดูแลแบบธรรมชาติคือเขาบอกว่าหอยลายเนี่ยมันจะจับได้เนี่ยคือต้องจับในทะเลเท่านั้นนะฮะแล้วก็รสชาติจะดีด้วยแต่ว่าตอนนี้มันหายากขึ้นก็เลยต้องมีการเพาะพันธุ์ขึ้นมาครับการเพาะพันธุ์ในรอบนี้ก็เลยเอาตัวของหอยลายขนาดเล็กๆนะฮะประมาณสักครึ่งเซนจนถึงหนึ่งเซนเนี่ยเอามาปล่อยครับเอาให้กับชาวบ้านเพื่อที่จะปล่อยให้มันไปเพาะพันธุ์ทะเลนะฮะแล้วก็สามารถที่จะกลับมาจับได้ปริมาณเยอะๆเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะก็ต้องยอมรับว่าการแข่งขันจับหอยลายเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็คือมีแหล่งประมงทำหอยลายมากยิ่งขึ้น ตัวหอยลายเองนะคะทรัพยากรก็เลยลดน้อยลงไปตอนนี้กรมประมงเขาก็เลยศึกษาวิจัยเพิ่มผลผลิตหอยลายนะคะก็ได้รับการสนับสนุนวิจัยจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรมาเป็นเวลาสามปีแล้วนะคะนับตั้งแต่ปีที่แล้วเรื่อยมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดสำคัญก็คือว่าจะมุ่งศึกษาพัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงหอยลายนะคะควบคู่กับหอยที่เกิดขึ้นเองเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ
ปัญหาหนึ่งก็คือว่าชาวประมงเนี่ยจับหอยขนาดเล็กอะค่ะนะคะจัดเพราะว่า เอามาต้มแล้วก็ส่งโรงงานแปรรูปนะคะเพราะว่าโรงงานแปรรูปเนี่ยนิยมหอยขนาดเล็กเพราะหอยขนาดเล็กเนี่ยยังไม่ยังไม่ทันโตเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือว่ามีสืบพันธุ์วางไข่เลยก็จับมันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีรุ่นลูกลูกหลานให้เราใช้ประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยในโครงการก็จะต้องเอาชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมให้ชุมชนเนี่ยดูแลแล้วก็จัดการทรัพยากรกันเองควบคุมกันเองนะคะในการศึกษาวิจัยเราเรามีการศึกษาวิจัย เรื่องการเพาะเลี้ยงด้วยก็คือศึกษาความเป็นไปได้ในการเพิ่มผลิตหอยลายเนี่ยเริ่มจากการ
ปริมาณที่จับได้เนี่ยมันหายไปเยอะนะฮะเขาบอกว่าจากที่เคยจับได้ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งหมื่น ตัน ตอนนี้จับได้เพียงแค่ประมาณ แปดพัน กว่าตัน แปดพัน กว่าตันเท่านั้นเองนะฮะ และที่สำคัญคือขอความร่วมมือฮะหลังจากการปล่อยลูกหอยลาย หนึ่งล้านตัวของกรมประมงแล้วนะครับก็จะขอความร่วมมือบรรดาชาวประมงด้วยประมาณมิถุนาจนถึงพฤศจิกายนนะครับเป็นช่วงที่หอยลายวางไข่ก็ขอความร่วมมือว่าอย่าเพิ่งออกไปหาหอยลายในช่วงนี้แล้วควรจะใช้เครื่องมือที่เขาชื่อว่ากระดึบหอยลาย ไม่ควรใช้เครื่องจักรกลหรือว่าเรือคราดหอยเพราะว่าถ้าเกิดใช้เครื่องจักรกลหรือว่าเรือคราดหอยเนี่ยมันจะไปลากเอาตัวของลูกหอยลายมาด้วย
ค่ะ
ขนาดเล็กๆควรจะปล่อยให้มันเพาะพันธุ์ตามธรรมชาติจะได้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นไม่อย่างนั้นมันจะหายไปหมดจากท้องทะเลไทย
ค่ะแล้วคือที่ปล่อยครั้งนี้ก็คือไม่ได้ปล่อยแล้วก็จบกันไปนะคะแต่ว่ากรมประมงเขาจะคอยติดตามดูซิว่าประชากรหรือว่าทรัพยากรหอยลายเนี่ยเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วเดี๋ยววันที่หกมกราคมปีหน้านี้จะปล่อยเพิ่มอีก สามแสน ตัวนะคะเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนเป็นของขวัญรับปีใหม่ด้วยค่ะ